ไม่คิดสะใภ้หมื่นล้านจะทรมานขนาดนี้ เปิดเบื้องหลังชมพู่ อารยา หลังไปงานระดับโลก สงสารเห็นแล้วใครว่าง่าย สำหรับตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างชมพู่ อารยา ล่าสุดชมพู่ อารยาได้แพ็คกระเป๋าบินข้ามทวีป เข้าร่วมงานแฟชั่นระดับโลกอย่าง Chanel กับคอลเลกชันโอกูตู Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ในชื่อ The Button จัดขึ้นที่ แกรนด์ปาเร่เอเพเมเร่ ในกรุงปารีส ล่าสุดชมพู่ อารยาได้ออกมาโพสต์คลิปเบื้องหลัง หลังจากที่ได้ไปร่วมงานระดับโลก บอกเลยว่าไม่ง่ายเลย ชมพู่ อารยา แม้หน้ากล้องแม่ชมจะดูชิลยิ้มสู้ แต่เบื้องหลังทรมานไม่เบา แถมแม่ชมยังแอบบ่นในคลิปด้วยว่า คอเซ็ตที่ใส่นั้นรัดแน่นมากท้องเกือบจะอืด นอกจากนี้ยังต้องเปลี่ยนชุด ทำผมและทานอาหารบนรถ เนื่องจากไม่มีเวลา นอกจากนี้ยังบ่นๆด้วยว่า งานเร่งรีบจนเกือบจะเป็นไบโพล่าแล้ว